สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลบ่ได้ทักทายสโลสโลแกนหลายคลิปแล้วย่านลืมมื้อนี้ทักทายกันแน่จักหน้อย ปลาทอด ปลาทอดปลานิ่ทอด น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้พี่น้องมันต้องเห็นชัดๆนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นเอง อืม อืม อะไรเนี่ย เอา ตั้ง อืมอืมหอมๆอยู่ อันนี้ทำ เจ้โรยแป้ง แป้งทอดกรอบก่อนทอดค่ะ อืม อันนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับผักแพรว ผักแพรว ผักแพรว ผักไผ่ภาษาเหนือเนาะ อืม กิมจิก็มี อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด การจินตนาการบ่ถือกันนะ <laughs> ผักสดทุกอย่างจากสวน ช่วงนี้ อันนี้โหระพาค่ะ ช่วงนี้จะกินเมนูห่อผักบ่อยหน่อยนะคะ เอาผักมาห่อกินแทนเขา เพราะผักสลัดหลายแห้งค่ะ สลัดแหน่ก็หลายผักแห้วก็หลายค่ะ ปลูกเองกินเองค่ะ ค่ะแบ่งขายไปน้ำด้วยพี่น้อง แบ่งขายไปน้ำ เบื่อหรือเปล่าคะเวลาเจ้ลงคลิปเก็บผักก่อนแล้วค่อยมากินหรือว่าชอบแบบกินล้วนๆบอกกันหน่อยด้วยจ้ะ อือฮึ อืม กิมจิ เดี๋ยวให้มาเล่าถึง ปลาทอดกับกิมจิมึงมาคือเป็นยังไง โอ้ โอ้ย พักไว้โดนเติบเลยเนี่ย แต่ก็ยังร้อนอยู่ ค่ะ ปลานิลทอด กิมจิ สมผักเกาหลีเจอนะ กิมจิ น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้สลัดแหน่โอ้แวว ผักหลายๆ อืม อืม ท่านใดไม่ชอบทอด นำไปนึ่งก็ได้ไม่อ้วน ไม่อ้วนค่ะ มันนี่คืออยากทอดคนนี้ มันจะสีสวยกว่านึ่ง ค่ะ <laughs> เอา กิน ทำนี่เอาผักแพรว เอา หรือผู้ใดอัน ไม่สะดวกทำเอง เมี่ยงปลาเผาไปเลยแซ่บง่ายสะดวก เลิศ ปลาก็มีน้ำจิ้มก็มีผักก็มี ค่ะ อุดหนุนพ่อค้าไหมค่ะจ้า แล้วที่บ้านก็ตานั่น หมู่บ้านเต็ม คนบ่มีบ่มีไผขายคันมีคนขายก็สิซื้อมันเขาเจ้าอยู่ อันนี้บ่มีผู้ขายให้กินเองแหละ จ้ะ ผักแพรวนี่เผ็ดเนาะเสื้ออะไรก็เผ็ด ส่วนตัวก็เป็นคนเผ็ดเผ็ด <laughs> เผ็ดหรือเปล่า ทั้งเฒ่าบ่ทั้งบ่สดใสปัจจุบันได้ <laughs> แต่ยังเผ็ดอยู่อ๋อ แต่ยังได้อยู่ <laughs> สิมาเว้าเท่านั้น มาริโอว่าให้อันยายแตงโมอวบอุ่นช่างถามเพิ่งมาสดใสพะนะโอ้ทำลายจิตใจครับ ค่ะ แนะนำให้ลอง กิมจินี่จะเข้ากันนะน้องชื่อเซเว่น เซเว่นอีเลเว่น ผู้ใดสะดวกเฮ็ดกินเองก็เฮ็ด บ่เคยเฮ็ดกินเองจ้ะ ซื้อเอาสะดวกดีบ่ได้กินดูไหมอ่ะ อ่ะอ่ะทำดูผ่านแล้ว อืม ผักสด ปลาทอด กิมจิ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอา ลงโตเนาะเป็นอะไรที่แบบฟิวชั่นเอา อืมอืม <laughs> อืม <laughs>